บ่าวสุพรรณคนโก้เขาใส่บาตร เฮ็ดอีหยังแปลกๆ ล้างเปิดยินอะไรลูก โอ้ย เพิ่นใส่บาตรยามมื้อเช้า โอ้ย บ่าวสุพรรณคนโก้เฮ็ดอีหยังแปลกๆ พี่น้องเอ้ย ใส่บาตรยามมื้อเช้า นะ นั่น เอ้ย แต่เบิ่งแหน่เพิ่น เบิ่งแหน่เพิ่น เบิ่ง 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 ขย่างไวแท้ ไวแท้ <laughs> มันเฮ็ดอีหยังแปลกๆ เนาะ ของหมา หมากะตื่นเลยเนาะ โอ้ย หมามันสิเห่ามันบ่ เฮ็ดอีหยังแปลกๆ นะ บ่าวสุพรรณคนโก้ โอ้ย มันว่ามันได้ผัวดี มันได้ผัวผีบ้าหรือใดบุพี่น้อง ว่ามันเพิ่นพ้อ เพิ่นพ้อบ่บุพี่น้อง ให้มันเพิ่นเกินบุ เบิ่งเพิ่นชุด เบิ่งเพิ่นใส่ชุดแน่พุ้นน่ะ มันใส่ชุดลายอีหยังก่อ ลายไอ้แหยมยโสธรติ เอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นกิจกรรมเพิ่น เพิ่นใส่ชุดบู๊ หาใส่บาตรใส่พกไปซั่นแหล้วพี่น้อง
ทำบุญตัว
ทำบุญพะนะ เบิ่งชุดเพิ่นนะพี่น้อง เห็นไหม พี่น้องเบิ่งนะ
ทำบุญ
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิเอาชุดใดบุมาใส่ให้หมู่เบิ่งอีกบัดนี้
ทำบุญยามมื้อเช้า ใส่บาตร
อันนี้ล่ะพี่น้อง
ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย